สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้สปอตไลท์โซล่าเซลล์ รุ่น 100 วัตต์นะครับ แสง warm white สวยเลยนะครับ ไม่เสียค่าไฟ อันนี้แสงขาว แสงสว่างนะครับ เป็นสินค้าโซลาร์เซลล์ไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับ คุ้มค่า อันนี้คือ ไฟ UFO นะครับ ส่องสว่าง หน้าบ้านสวยงามเลยนะครับ สว่างมาก ไม่เสียค่าไฟสักบาทเลยนะครับ อยู่ได้นานครับ สินค้าของทางร้านเรารับประกัน 1 ปี เสียส่งเคลมเปลี่ยนชุดใหม่ให้เลยนะครับ นี่ครับ รีวิว สินค้าโซล่าเซลล์น่าใช้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ แผงเราก็ตากแดดไว้ข้างหลังคาเลยนะครับ บนหลังคาเลย คุ้มค่าแน่นอนครับ ลองใช้กันดูครับ เปิดใจครับใช้กันดู สินค้าโซล่าเซลล์ ค่าไฟ0 บาท สว่างครับ สนใจสอบถามได้นะครับ หรือใครสนใจเป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายสินค้าโซล่าเซลล์ ไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ สนใจ add ไลน์มานะครับ 063-731-8662 add ไลน์มาสอบถามได้ครับว่ามีสินค้าตัวไหนบ้าง เดี๋ยวทางเราส่งรูปส่งรายละเอียดส่ง rate ราคาให้นะครับ ทางคุณก็ไปบวกกำไรเองนะครับ อยากได้กำไรเท่าไหร่ อยากขายเท่าไหร่ แจ้งจำนวนมาได้เลยครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าทางเรามีการจัดส่งให้ในนามได้นะครับ เพียงคุณหาลูกค้า และสั่งซื้อกับทางเราทางเราให้ rate ราคาส่งเลยนะครับ ถ้าสั่งซื้อจำนวนเยอะๆจะได้ rate ราคาส่งนะครับ ราคาถูกก็ได้บวกกำไรได้เยอะนะครับ ลองเปิดใจดูนะครับ สินค้าโซลาร์เซลล์สว่างครับ เปิดในบ้านไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาทเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ